ฝันว่าใช้มีดแทงตัวเอง คำทำนาย คุณจะได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงาน ถ้าเป็นพ่อค้าจะเปลี่ยนแนวการค้าใหม่ดีขึ้นกว่าเดิม ถ้าฝันว่าแทงสัตว์หรือแทงคนถึงเลือดออกหรือตาย จะได้รับความร้อนใจ ควรหมั่นทำบุญทำทาน ถวายสังฆทานอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดวงความรัก คุณเป็นคนที่โชคดีมาก เพราะได้รับการเอาใจใส่ดูแลจากคนรักเป็นอย่างดี รู้สึกอบอุ่นใจ คนที่มีคู่แล้วให้ระวังเรื่องความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นระหว่างคู่ของคุณกับเพื่อนสนิทของคุณ จับตาดูไว้ให้ดีๆ ดวงการงานการเงิน คุณต้องระวังการกระทำสิ่งมิชอบจากลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานที่พาให้เราลำบากไปด้วย งานราชการดำเนินไปโดยปกติ มีปัญหาบ้างประปรายตามธรรมดาของการทำงาน โดยมากเกิดจากเพื่อนร่วมทีมงานหรือบริวารทำงาน เลขเด็ดเลขมงคล สี่เก้า สี่แปด สามเก้า สี่เก้าสาม สี่แปดสาม สี่แปดเก้า